สวัสดีค่ะ ผลงานของดิฉันนะคะ มีชื่อว่า My Egg ค่ะ โดยดิฉันนะคะได้นำไข่ไก่มาทำเป็นช็อกโกแลตรูปไข่ไก่ค่ะ โดยตัวช็อกโกแลตของดิฉันนะคะดิฉันตั้งใจว่าอยากจะให้มีพลาสติกห่อหุ้มเป็นสีเปลือกไข่ไก่จริงๆเลยค่ะ ความพิเศษของผลงานชิ้นนี้นะคะ จะอยู่ที่แพ็กเกจค่ะ เพราะว่าดิฉันออกแบบให้มีความเป็น 2 in 1 ค่ะ คือสามารถใส่ช็อกโกแลตรูปไข่ที่เป็นสินค้าของดิฉันได้ โดยการดึงตรงฝากล่องออกมาก็จะมีที่ใส่ช็อกโกแลตอยู่ค่ะ แล้วก็แพ็กเกจนี้นะคะ สามารถนำไปเป็นของเล่นสำหรับเด็กๆได้ด้วยค่ะ ที่มาที่ไปของผลงานชิ้นนี้นะคะ มาเริ่มจากการที่เวลาดิฉันไปตามห้างสรรพสินค้า หรือว่าตามร้านสะดวกซื้ออย่างเงี้ยค่ะ พอดิฉันไปที่มุมขายขนมดิฉันก็จะสังเกตเห็นแพ็กเกจของสินค้าบางอย่างที่ดูเหมือนจะเป็นของเล่น แต่จริงๆแล้วเขาก็มีการขายขนมด้วย ดิฉันก็เลยนำตรงนี้มาเป็นไอเดียในการทำผลงานชิ้นนี้ค่ะ แล้วก็อีกเหตุผลหนึ่งก็คือกลุ่มเป้าหมายหลักของดิฉันที่อยากจะขายสินค้าชิ้นนี้ก็คือเด็กค่ะ ดิฉันก็เลยได้ไปหาข้อมูลเกี่ยวกับความชอบเด็ก แล้วก็ได้รู้มาว่าเด็กๆเนี่ยเขาจะชอบความมีสีสัน ความน่ารัก แล้วก็ชอบเล่นของเล่น ดิฉันก็เลยนำตรงนี้มาเป็นไอเดียในการทำผลงานชิ้นนี้เช่นกันค่ะ ราคาที่คิดว่าจะจัดขายนะคะ ก็จะอยู่ที่ 59 บาทค่ะ โดยแถมฟรีกระทะกับเตาหลิวให้น้องๆสามารถไปเล่นต่อได้เลยค่ะ สถานที่ที่คิดว่าจะจัดขายนะคะ ก็อาจจะเป็นในเพจของดิฉันเอง หรือช่อง TikTok ช่องทาง YouTube Shopee ทำเป็นผลงาน DIY ให้คนได้มาติดตาม แล้วก็ซื้อสินค้าของดิฉันค่ะ ประเมินผลงานตัวเองนะคะ จะให้อยู่ที่ 7 เต็ม 10 ค่ะ หักคะแนนความไม่เรียบร้อยของผลงาน แล้วก็ผลงานของดิฉันคิดว่ายังมีสีสันที่ไม่มากพอ แล้วก็หักคะแนนการถ่ายภาพโฆษณาด้วยค่ะ เพราะว่ายังไม่ดึงดูดมากพอค่ะ ขอบคุณค่ะ